สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel ครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆการไล่หนูครับ ไล่หนูด้วยสมุนไพรของเรานะครับ สมุนไพรใกล้บ้านในครัวเรือนของเรานะครับ วันนี้ครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่หนูด้วยสมุนไพรกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่หนูวันนี้ครับ สาระแหน่ครับ จะใช้ใบสาระแหน่เนี่ยครับ ไล่หนูวันนี้ เพราะว่าใบสาระแหน่นี้จะมีกลิ่นฉุนนะครับ หนูจะไม่ชอบนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้อันนี้แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ มะกรูดครับ จะใช้มะกรูดเนี่ยครับ กับใบสะระแหน่ครับวันนี้ครับ จะใช้ตรงผิวมันนะครับ ผิวมะกรูดนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่หนูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการไล่หนูของพ่อเพลินกันเลยนะครับ วิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราปอกเลยครับ ปอกจะเปลือกนี่นะครับ มะเปลือกจะมีกลิ่นฉุนนะครับ ของมะกรูดครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผิวมะกรูดครับ ก็จะมีน้ำๆออกมานะครับ เราก็เอาแต่เปลือกนี่นะครับ ครับ เราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ นี่นะครับ สาระแหน่ครับ ก็เด็ดเอาเลยนะครับ เราเด็ดจากต้นเลยครับ 1กำมือครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ สาระแหน่นี่ก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ คุณผู้ชมครับ หนูจะไม่ชอบเลยนะครับ สมุนไพรบ้านๆของเรานี่แหละครับ ไล่หนูมาง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้สำลีครับ ใส่ลงไปเลยครับ 4-5 ก้อนก็ได้ครับสำลี เสร็จแล้วเราก็ขยำนะครับ ขยำให้เข้าเลยครับ ขยำพร้อมสำลีนี่แหละครับ กลิ่นฉุนเริ่มออกมาแล้วครับ นี่ครับ สรรพคุณง่ายๆเลยนะครับสำหรับการไล่หนูวันนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เวลาเราขยำนะครับ จะมีน้ำเนี่ยติดออกมาเลยครับ ติดกับสำลีนะครับ เป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะ ทำการไล่หนูครับ เอาไปนำเราก็นำไปวางครับ ตรงที่หนูชอบออกมานะครับ ตรงทางเดินหนูนะครับ เวลาหนูได้กลิ่นฉุนแบบนี้ครับ มันก็จะไม่มาอีกเลยนะครับ ไปแล้วครับ เรานำไปวาง ตรงที่หนูชอบออกมากันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็นำไปวางตรงซอกตรงมุมนะครับ ที่หนูชอบออกมานะครับ ตรงนี้เราก็วางได้นะครับนี่ครับ เวลาหนูได้กลิ่นหรือว่าหนู เดินผ่านนะครับ สัมผัสกลิ่นเขาก็จะไม่มาอีกต่อไปนะครับ อย่างนี้แหละครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ การไล่หนูด้วยสมุนไพรในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ